ถ้าเพื่อนๆอยากจะปักชื่อให้ลูกๆนะคะ ปักชื่อนักเรียน หาร้านยากค่ะ ปักเองเลยค่ะ จะมาแนะนำให้เขียนอักษรนะคะ ไม่รู้จะเห็นชัดไหม นอหนูนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นอหนูนะคะ นี่สระอาค่ะ นี่นะคะ นี่ขอไข่ค่ะ เราวาดหัวลงมาอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ค่ะ อ่ะ แล้วสอเสือนะคะ จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ สอเสือ อันนี้มอม้านะคะ ค่ะ นะคะ อาจจะไม่ถนัด ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราใส่ลงไปในเสื้อปักลงไปในเสื้อก็จะได้ความสวยค่ะ